ทุกคนครับสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับผมมันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกม Minecraft เลยนะครับคือปกติ Minecraft ไม่เคยมีอะไรน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนนะครับผมจนผมได้ไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับผมนะ Minecraft วันนี้มีชื่อว่า Chaos Craft นะครับผมซึ่งทุกคนซึ่งเจ้าหน้าดาวน์โหลดนี้นะครับผมเจ้าหน้าดาวน์โหลดนี้นะครับจะน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเราจะต้องไปเจอกับหน้าอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็น Minecraft แบบ Chaos Craft เลยนะครับทุกคนคือทุกอย่างอะแล้วก็จะมีวิดีโอต่างขนาดที่โปรแกรมที่เราเอาไว้ทำการดาวน์โหลดก็ยังเป็นรูป Herobrine เลยทุกคนเห็นไหม cursor เมาส์อะเป็นรูป Herobrine เลยครับผมซึ่งก็บอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกม Minecraft แต่ว่าน่ากลัวมากเลยนะครับมาเราอ่านก่อนที่เราจะเริ่มเกมเลยดีกว่าทุกคนผมมาที่วิดีโอนี้นะแล้วมันเป็น Minecraft ที่เวอร์ชั่นที่แปลกประหลาดมากมันคือ Chaos Craft ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนอื่นเปิดมันขึ้นมานะมันจะอาจเป็นรูปโมจังที่น่าขยะแขยงแล้วทำให้การเปิดหน้าจอใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะแล้วเราจะไปที่ main menu หลังนั้นให้เราทำการแต่ว่าไอ้ตรงคำว่า Minecraft อ่ะจะถูกแทนที่ด้วยคำว่า Chaos Craft เหมือนกับโลโก้ที่มาจากหินในนรกเลยล่ะแต่ในเมนู button มีสองอย่างให้เลือกแล้วเมนู button จะเขย่าแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมและที่เราสร้างโลกเสร็จปุ๊บในระหว่างที่เราสร้างโลกเพื่อที่จะมาอะไรสักอย่างหนึ่งอะเมสจะไม่จะเห็นระหว่างที่เราสร้างโลกนั้นน่ะก็จะเห็นสิ่งที่เรียกว่าไม้กางเขนที่สร้างด้วยหินในนรกพระจันทร์และดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วม็อบที่ friendly จะถูกใส่ใน texture ที่น่ากลัวแล้วก็โจมตีผู้เล่นทุกคนต้องเตรียมพร้อมในการรับมือด้วยดาบหลังจากนั้นสักพัก chat message จะปรากฏตัวขึ้นด้วยเสียงของวัวและก็สตีฟจะโผล่มาด้วยตาที่ดำและแดงสตีฟจะไม่โจมตีผู้เล่นแต่ถ้าเกิดคุณฆ่าเขาหรือไม่สตีฟจะระเบิดเหมือนกับ creeper หลังจากนั้นมันจะเอาเสียงหัวใจของคุณไปหลังจากนั้นคุณก็จะได้ยินเสียงเหมือนกับว่าหมูถูกเชือดแล้วหลังจากนั้นจะมีเสียงเพลงประหลาดเปิดขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดคือหลังจากนั้นคุณก็ได้เจอกับสตีฟเลือดอาบโดยที่ไม่มีมือและจะฆ่าคุณทันที To the end of the Minecraft will find out โอเคครับอันนี้เป็นที่ที่ผมไม่อ่านมานะครับเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับผมเลยทำการดาวน์โหลดมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมส่วนการดาวน์โหลดนี้นะครับทุกคนคือเกม Minecraft เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยทุกคนคือการดาวน์โหลดอะทุกคนลองดูนะคือปกติ Minecraft ปกติมันก็เพียงแค่มันจะเป็นรูปนี้ใช่ปะรูปรูปเนี่ยอะรูปนี้เปิดมาก็จะเป็น Minecraft ปกติถูกไหมทุกคนเนี่ย Minecraft Launcher ปกติก็จะเปิดมาเป็นอย่างนี้แต่ Minecraft Launcher ตัวนี้ครับน่ากลัวกว่าปกติต้องเปิดผู้คนอาจจะคิดว่าผมต้องเปิด dot jar ใช่ไหมไม่ครับผมต้องเปิดใน dot bat แล้วมันจะทำการ run เกม Minecraft ขึ้นมาครับจะมีตัว run system อยู่ตรงนี้แล้วก็โอเคผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยนะเนี่ยแต่ว่าผมก็ต้องเล่นเนาะแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ยินเสียงกราฟิกหรือว่าอะไรจากนี้เลยนะฮะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมขอเปิด volume ดูก่อนแต่ว่าผมกลับผมผมกลับเปิดเสียงกราฟิกแล้วไงแต่ประเด็นหลักคือผมไม่ไม่มันไม่มีเสียงกราฟิกเปิดให้ผมอะถ้าปกติมันควรจะมีควรจะมีเสียงกราฟิกเปิดให้ผมนะอ่า shit ไม่เป็นหรอกโอเคผมจะเข้าที่ world หนึ่งแล้วกันนะทุกคนโอเคครับมาเรากด เอฟ สาม เอฟ สิบเอ็ด เลยดีกว่ามันกลับไม่มีเสียงใดๆให้ผมสักเสียงเลยแม้แต่เสียงเปิดประตูหรือเสียงปิดประตูโอเคผมจะทำการอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันนะสามารถที่จะทำลายกระจกได้ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันสมัยก่อนมันสามารถที่จะมันโอ้มัน เอฟ ห้า ได้โอเคทุกคนตอนนี้ผมสามารถที่จะตอนเนี้ยเห็นปะคือพระจันทร์ตอนนี้เป็นพระจันทร์สีแดงนะครับผมแล้วทุกอย่างจะเริ่มน่ากลัวมากเลยนะฮะโว้อะไรวะเนี่ยเอาล่ะทุกคนในเมื่อไม่ได้ยินเสียงนะครับผมก็อยากจะเปิดเสียงต่างๆให้น้องๆได้ยินกันนะครับเพราะว่าแต่ผมก็พยายามหาทางที่จะเปิดเสียงแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ยินเสียงจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเสียงแต่ละอย่างเป็นยังไงกัน option เรามาดู option นะครับ option คือมันจะปรับให้เสียง sensitive ทุกอย่างแปลกหมดเลยนะครับผมมันมันดูแปลกอยู่นะแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ Resource Pack นะครับในส่วน Resource Pack นี้จะมี music อยู่ใน Resource Pack นะครับผมมาฟัง music มันจะมาฟังเพลงของมันดีกว่าว่าเพลงของมันเป็นยังไง ผมว่ามันหลอนมากนะเพลงอะลองดูนี่ดิ นี่ใช่ไหมครับจริงเหรอวะฮะแล้วผมรู้สึกว่ามันจะมีมันน่าจะมีเสียงอื่นด้วยนะใน ambient firework ก็คือแบบมีหลายเสียงมากนะครับแต่แต่แต่ผมแต่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรในประเด็นหลักคือผมไม่ได้ยินเสียงจากในเกมหรือว่าอะไรเลยถือว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีสำหรับผมหรือเปล่านะแต่แต่ผมจะลองเล่นทุกคนดูแล้วกันครับแต่ว่าทุกคนก็อาจจะอาจจะไม่ได้ยินเสียงจากในเกมนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับทุกคนหรือเปล่าแต่จริงๆผมก็อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงอยู่นะมันจะได้ดูแบบน่ากลัวเป็นเพื่อนกับน่าน่ากลัวพร้อมๆกับผมอะไรอย่างเงี้ยโอเคโอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะเฮ้ยไก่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 ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยปรับอะไรเนี่ยโอเคผมเมื่อกี้ผมพุ่งโดนไก่ฆ่าเนี่ยอะไรอะคือคือเมื่อกี้มันทำให้ผมขนขนหัวลุกได้สักแป๊บนึงเลยนะเห็นปะเนี่ยทุกคนที่เขาบอกว่า monster monster ที่เป็นมิตรกับเราอะทุกตัวจะเริ่มหันมาเพื่อโจมตีโอ้ไอไก่นางโง่เนี่ยหันมาเพื่อโจมตีเรานะครับ เอฟ สาม ที ไม่ได้แล้วนะปกติถ้าเกิดสมมติไม่มีเสียงผมสามารถ เอฟ สาม ที ได้แต่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่โบราณเลยอะผมจึงไม่สามารถใช้คำสั่งได้เลยโอเคมาทางฝั่งนั้นจะเป็นวัวนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าวัวมันจะทำอันตรายเราได้หรือเปล่านะไปดูฝั่งวัวดีกว่าโอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วคือรู้สึกว่าตีรัวไม่ได้เลยว่ะ โอเคเป็นการที่เรากดปุ๊บมันก็จะเพิ่มเลือดให้เราทันทีเลยนะฮะ นี่เป็นวัว โอเควัวตายแล้ว แต่ผมงงเรื่องเสียงมันมากเลยนะทำไมมันถึงไม่มีเสียงให้ผมล่ะในตรงส่วนของวิดีโอ ไอเนี่ยมิกเซอร์เนี่ยผมก็มันก็มีเกมตรงนี้ขึ้นนะครับ ทุกอย่างมีเกม Minecraft ขึ้นหมดเพียงแต่ว่ามันเสียแค่อย่างเดียวคือมันไม่มีเสียงให้ผมอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเกมนี้ต้องการจะสื่ออะไรให้ผมแต่แต่ผมก็รู้สึกว่ามันมันก็น่ากลัวอยู่นะแต่การที่มันถึงมันจะไม่มีเสียงมันก็น่ากลัวอยู่ละแล้วเมื่อพระจันทร์เป็นสีตรงนี้ใช่ไหมแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเป็นไม้กางเขนก็คือจะมีไม้กางเขนวางอยู่ในแต่ละที่แล้วไม้กางเขนพวกนี้อาจจะเป็นไม้กางเขนที่น่ากลัวมากงั้นเดี๋ยวผมจะเปิด sound ประกอบเป็น sound ในตัวของเกมมันให้ทุกคนได้ฟังกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็น music ของเกมมันอ่ะมันจะได้แบบดูให้อรรถรสหน่อยแต่มันก็ไม่ค่อยอรรถรสเท่าไหร่นะ ผมขอเปิดแบบไม่เต็มจอนะครับเนื่องจากว่าเต็มจออาจจะให้ผมค้างได้ โอเค เอ้ยอะไรอะ
โอเค เอ้ย โอเค
เมื่อกี้ผมเห็นว่าแกะมันตกจากฟ้าป่ะ ผมไม่มั่นใจทำไมแกะมันตกจากฟ้าแต่ว่าแต่ว่าแบบมันน่ากลัวนะเว้ยทุกคน ต้นไม้ตรงนี้โล่งหมดเลยครับ โอเคโอเค ผมหวังว่ามันจะไม่มีเลยแหละเอาล่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโลกที่สองกันดีกว่าครับซึ่งผมอ่ะทำไมทำไมอ่ะผมผมปรับได้แค่ option ผมกดกดผมอ่ะโดนเดียวทำไมผมกดปิดเกมกับอ๋อหมดละโอเคซึ่งเกมมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามโลกนะครับเมื่อกี้คือโลกแรกอันนี้คือโลกที่สองนะครับผมโลกทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมดสามโลกซึ่งโลกแต่ละโลกเนี่ยก็จะมีความสยองของมันนะครับผมแล้วเมื่อเราตีแกะเนี่ยเห็นปะเมื่อเราต่อยแกะปุ๊บแกะจะทำการ drop นะ drop ไอ้เจ้าตัวอันนี้มาทันทีเลยนะครับเหมือนเป็น Minecraft สมัยเวอร์ชันโบราณซึ่งมันจะเพิ่มความน่ากลัวให้เกมนี้มากๆเลย เขาบอกว่าจะมีพวกไม้กางเขนไม้กางเขนอยู่เต็ม map Minecraft เลยโอเคผมรู้สึกว่าผมเผากระจกอยู่โอเคครับโห จริงด้วยพวก monster แต่ละอย่างอันนี้อะไรอะดินเหนียวเหรอเหมือนทรายเลยอุ้ยโอเคตอนนี้ผมได้ทำการเจอซอมบี้แล้วแต่รู้สึกว่าพวก monster พวกนี้ก็จะโจมการไล่โจมตีเรานี่เป็นหมูนะครับผมโอ้อะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคเรามาดูโลกโลกต่อไปเลยดีกว่าครับโลกต่อไปครับผมมันคือ World สามนะครับ World สามโลกนี้จากที่ผมดูนะครับผมจะมี pickaxe ให้เราแล้วก็มีพวกอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับมีทางลงใต้ดินด้วยเหรอทุกคนซึ่งผมไม่มั่นใจว่าทางลงใต้ดินนี้มีอะไรนะแต่คนสร้างมาต้องทำแบบน่ากลัวมากแน่เลย เอาล่ะเราจะลองไปดูกันไหมไม่มั่นใจว่ะทำไมแล้วผมไม่สามารถพิมพ์คำสั่งได้ด้วยทุกคนดูดิปกติเราสามารถที่จะกด T หรือว่ากดในคีย์บอร์ดเพื่อพิมพ์คำสั่งได้แต่ในนี้ผมไม่สามารถกดพิมพ์คำสั่งได้เลยเว้ยอะไรวะไม่ใช่ก็เริ่มหลอนไปละ Minecraft นี่เกม Minecraft จริงไหมเนี่ยเราอะว่าผมต้องเบาเสียงเพลงสักนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อแบบว่าให้น้องๆไม่หลอนเกินไปโอเคครับเราก็ไปข้างบนกันดูนะข้างบนนี้จะมีเป็นเหมือนไม้กางเขนนะครับไม้กางเขนที่ทำด้วยเลดทำเป็น cross นะครับผมทำด้วยหินนรกนะครับหรือว่า Nether Netherite ปะไม่ใช่ดิ Nether Nether stone อะ มาทำด้วยหินนรกนะครับผมเอาหินนรกมาทำเป็น ไม้กางเขนเต็ม Minecraft เลย ทุกคนลองดูดิมัน คือหูตรงนั้นอะวันนั้นอะตรงนั้นรู้สึกจะเป็นป่าหินป่าไม้กางเขนเลยว่ะทุกคนนี่เป็นลาวานะครับลาวาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะเนี่ยลาวาโคตรดึกอะดึกดำบรรพ์จัดข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นพวกไม้กางเขนต่างๆนะครับแต่เราไม่สามารถ game mode ได้นี่สิอันตรายจัด โอเคเดี๋ยวจะลองเล่นไปสักระยะนะครับผมให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์แล้วกันนะครับปรากฏการณ์ที่เขาได้พูดขึ้นมาในเกมว่าถ้าคุณเล่นไปสักระยะหนึ่งคุณจะได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากคืออุ้ยก็คือมันจะเป็นสตีฟนะครับผมเป็นสตีฟตาแดงดำผมไม่มั่นใจว่าผมจะเจอหรือเปล่านะแต่ที่แน่ผมไม่น่าจะได้ยินเสียงเกมแล้วแต่เรื่องสตีฟตาแดงดำนี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะเจอหรือเปล่าเราลองเล่นกันต่อนะฮะแต่ในเกมอาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคนก็อยากให้คนตัดต่อช่วยปรับแสงเพิ่มหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะในเกมนี้มืดมากและไม่สามารถปรับแสงได้เลยอะไรวะเนี่ยเกินไปว่ะเฮ้ยอะไรวะมาจากไหนเนี่ยอู้อุ้ย หนีก่อนผมขอหนีก่อนแล้วกันนะเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าเราจะยังวิ่งไม่ได้นะครับผมและสามารถกดได้เพียงแค่ เอฟ ห้า เพื่อมองไปทางเดียวนะฮะ เชียบอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ what what ทุกคนผมว่ามันเริ่มผมว่าผมว่ามันเริ่มแบบไม่น่าไว้วางใจกับเกมนี้เลยว่ะอะไรวะเนี่ย โอเคผมต่อว่าขึ้นก่อนโอเคครับผมคิดว่าโลกพวกนี้มันเริ่มน่ากลัวเกินไปแล้วว่ะแล้วเราสามารถกด F เพื่อทำการปรับหมอกเพิ่มไปด้วยนะครับผมเหมือนว่าเป็นอรรถรสนะฮะเนี่ยเราสามารถปรับหมอกได้เป็นหลายระดับเลยนะครับจนเรามองเห็นแค่นี้ก็ยังปรับได้นะฮะไม่น่าไม่เอานะ โอเคแล้วโลกทั้งใบรู้สึกว่าเต็มไปด้วยไอ้เจ้าไม้กางเขนที่ทำด้วย Nether Nether หิน Netherite น่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับลองดูดิไอ้ netherrack ดิมันจะเต็มไปด้วยหิน netherrack เต็มเลยอุ้ยอะไรอะนี่ไงไอ้พวกปีศาจหมูไก่ว่าตกจากฟ้าหมดเลยเว้ยทุกคนโอเคคิดว่าเราออกเกมไปดีกว่าครับผมคิดว่าเราจะมารีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเราก็จะทำการไปดูคลิปของคนอื่นนะครับมันจะมีคลิปนี้ด้วยเป็นคลิปเกี่ยวกับ Minecraft Chaos Edition นะครับผมมาเราดูคลิปของเขากันดีกว่าว่าคลิปของเขาเป็นยังไงอะไรอะแล้วทำไมเขาสามารถมองทะลุอย่างนั้นได้อะ เฮ้ย ทุกคนคือบางบางจุดอะมันจะมีเสียงที่น่ากลัวน่ากลัวผมมาเห็นไหมเนี่ยตัวแน่ทุกคนนี่คือสตีฟนะครับสตีฟตาขาวสตีฟตาดำที่เราเห็นกันและนี่คือสตีฟที่ไม่มีมือนะครับที่เขาพูดถึงนะครับผมซึ่งเรามาดูในคอมเมนต์กันดีกว่าว่าคอมเมนต์มีอะไรบ้าง Another creepy sound ใน Minecraft อ่ะมันจะมีเสียงน่ากลัวที่อยู่ในนี้อยู่ เนี่ยของคนนี้จะมีเสียงในคลิปนะครับแต่ว่าผมไม่มีเสียงเลยผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่เสียงมันดูน่ากลัวมากเลยนะ ผมถือว่าผมฟังแล้วผมหลอนหูเลยนะจริงๆถ้าเกิดผมผมจะขยายหน้าจอแล้วกันถ้าเกิดน้องๆลองมานั่งฟังกับผมอะเมื่อกี้จะเห็นว่าผมแบบหลอนมากอะอ่ะอันนี้ก็คือเป็น creepy sound อันนึงนะครับผม น่าจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งใน Minecraft นะผมมั่นใจว่ามันต้องมันต้องมีอะไรที่น่ากลัวมากๆอะคือแบบอะไรนะอ๋อไม่ใช่อันนี้น่ากลัวมากเลยว่ะทุกคนจริงๆผมก็ไม่คิดว่าเกมนี้มันจะโผล่โผล่มาได้นะ ก็คือผมอยากให้ทุกคนลองฟังนะครับ sound ในเกมมันน่ากลัวมากๆอ่ะ ผมพอละผมว่าผมผมว่าผมคงไม่ไหวกับสิ่งนี้ละผมขอลองไปดู resource หน่อยอีกรอบหนึ่งจะมี music อยู่อ่ะมาลองฟัง sound ฝั่งนี้กันนะครับ เพลงปกติของ Minecraft เพลงปกติ ผมเกลียดเพลงนี้มากเลยนะเพลงนี้ถ้าเกิดเอาใส่ในหนังในเกมผีมันจะกลายเป็นเพลงสยองเลยนะ ลองฟังดิมันเหมือนเป็นเพลงกล่อมเด็กอะอารมณ์แบบ lullaby แล้วก็แบบ ทำให้เราหลอนนะ เพราะว่าเกมเพลงเกม Minecraft มันสร้างมาเพื่อทำให้เราแบบรู้สึกกังวลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเกมว่ะมันไม่เหมาะกับเกมเป็นเด็กเป็นเกมสำหรับเด็กเลยว่ะ อันนี้เป็น sound นะครับผมเป็น sound ของม็อบนะครับเราจะลองฟัง sound ฮะผมผมผมไม่ผมไม่สามารถฟัง sound ได้เหรอทำไมอ๋อนี่ไงได้ละ โอเคทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผมผมคิดว่าสิ่งที่เหมือนเดิมสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมน่าจะเป็นพวก sound step หรือว่า sound อะไรอย่างงี้ป่ะ sound step เหมือนเดิมหรือเปล่าลองฟังกันทุกอย่างน่าจะเหมือนเดิมหมดนะครับในส่วนของ resource นะฮะมีส่วนของ texture pack ด้วย empty ว่ะ streaming อันนี้คืออะไร ทำไมแผ่นเพลงสิบสามมาถึงมีขึ้นกับแผ่นเพลง cat ที่ผมสามารถเปิดได้มีแค่สองเพลง ผมคิดว่าผมต้องควรต้องหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวกับเกมนี้แหละนะมันน่ากลัวจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดคุณลองมาลองดูจะรู้สึกว่าผมเวลาผมเล่นไปผมบางทีผมขนหัวลุกจริงๆนะน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกับ Minecraft ในเวอร์ชันนี้นะครับก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมสำหรับผมนะครับ <laughs> มัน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 เกินเขาว่า Minecraft ว่ะมันแบบมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่ Minecraft แล้วอ่ะโอ้ <laughs> โอเคทุกคนก็คลิปนี้เราจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับส่วนลิงก์ดาวน์โหลดใครอยากดาวน์โหลดไปเล่นก็ใต้ description แล้วกันนะครับผมผมแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ ไอ จี สิบสอง ทีม สิบเก้า นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage สิบสอง time we C C G นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตามสองอันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ